สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อัจฉริยายตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสพี่หนึ่งสวัสดีครับเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังครับ ทุกท่านครับใครเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน กด หัวใจมารัวๆครับ นะครับสิ่งที่ผมจะบรรยายต่อไปนี้ใครเข้าใจว่าเป็นนิทานกดหัวใจมารัวๆครับเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเนาะแม่แอนกับพี่หนึ่งนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเลย นะครับใครมาก็ทักทาย เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลยโป๊ะแตกครับวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ความจริงนะครับที่หลายคน สงสัยถึงสายปริศนานะครับพี่สุภาพรสวัสดีครับนะครับนะ ถึงสายปริศนาที่โทรเข้ามาหาอีดำในวันนั้นในวันที่สิบเอ็ดที่แท้ครับทีครับนะ เป็นเพื่อนอีดำครับ ทีนี้ ถ้าเป็นเพื่อนอีดำแล้วเรามากระชับ เรามาวิเคราะห์กันว่าเป็นเพื่อนคนไหนผมพอที่จะทราบและเป็นเพื่อนคนไหน นะครับใครเข้ามากดไลค์ครับ ใครเข้ามากดไลค์ครับ เอฟ ซี นะครับอีดำปกปิดความลับ นะครับดำปกปิดความลับ แต่อยากให้รู้ไว้ว่าความลับไม่มีในโลกครับ อืม ในวันที่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวต้องเท้าความก่อนว่ามีสายปริศนาโทรมาเมื่อกี้เนี่ยผมได้เข้าไปฟังไอ้ไหลนะ ได้เข้าไปฟังไอ้ไหลนะครับสวัสดีทุกคนเนาะสวัสดีพี่เพิ่มพูนด้วยนะครับสวัสดีคนเลยนะครับ ผมได้เข้าไปฟังไอ้ไหลมา แล้วก็ ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ไอ้ไหลพูดนะพิรดาสวัสดีครับเพื่อนอีดำคนนี้ต้องเป็นคนนี้แน่นอน นะครับล่าสุดครับอีดำปกปิดครับอีดำนะครับนะอีดำแซะปกปิด นะครับที่มีสายโทรเข้ามาสุดท้ายเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันอ่ะเราก็มาวิเคราะห์ว่าไอ้เพื่อนที่เรียนมาด้วยกันเป็นใคร ผมสันนิษฐานว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไอ้สายปริศนาที่โทรมาในวันนั้นในวันที่สิบเอ็ดนั้น ข้อมูลที่ไอ้ไหลบอกว่าเป็นเพื่อน ที่เพื่อนผู้ชายที่เรียนมาด้วยกัน ผมไม่นึกถึงใครเลยผมนึกถึงไอ้ช่างศอกครับ ถ้ามันเป็นไอ้ช่างศอก เอ๊ะเลยครับ ถึงบางอ้อเลย นะครับสายที่โทรเข้ามา ถ้าเป็นเพื่อนรักนะครับ เพื่อนรักของ อีดำ และเป็นผู้ชายและเรียนมาด้วยเรียนมาด้วยกันคือไอ้ช่างศอกครับ ทุกคนเอ๊ะใจยังครับเอ๊ะใจยังครับ ผมบอกแล้วว่าอีดำกับช่างศอกเนี่ยน่าจะมีอะไรกัน พี่รักสวัสดีครับพี่กายสวัสดีครับ ชาวนาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับนะสวัสดีทุกท่านเลย ผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องมีอะไรกันสักอย่างระหว่างไอ้ช่างศอกกับอีดำมันรักกันมากเลย มันอยู่ด้วยกันนานมากมันกุมต่างคนต่างกุมความลับกัน ไอ้สายปริศนานั้นที่โทรมาไอ้หลายบอกว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนรักในสมัยเรียน เพื่อนรักในสมัยเรียนมาด้วยกันนะครับผู้ชายก็คือไอ้ศอก เป็นใครไปได้ตั้งแต่ไอ้ศอก ถ้ามันเป็นไอ้ศอก ยืนยันไหมคุณทีผมไม่ยืนยันนะครับนี่คือสิ่งวิเคราะห์นะ ผมวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นไอ้ศอกเพราะเพื่อนสมัยเรียนผู้ชายน่าจะเป็นไอ้ศอก เพราะมันเป็นเสียงผู้ชาย ไอ้ไหลมันบอกแล้วครับว่าเป็นเป็นเป็นเพื่อนสมัยเรียนมาด้วยกันอ้าวเพื่อนสมัยเรียนมาด้วยกันเป็นใครอะ ถ้าไม่ใช่ไอ้ศอกจริงไหมครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าน่าจะเป็นไอ้ศอกครับทุกคนไม่น่าจะเป็นใคร แต่ถ้าเป็นไอ้ศอกแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันว่า อ๋อ เราก็มาวิเคราะห์ว่าอ๋อถึงบางอ้อ นะ ถ้าเป็นตามที่ไอ้ไหลมันพูดนะ ผมมองว่าเป็นไอ้ช่างศอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราวิเคราะห์กันสิ่งที่เรานั่นกันว่าไอ้ช่างศอกมีส่วนรู้เห็น กับการตุยของตุ๊กตามันผมเริ่มมาถูกทางแล้วครับ นะครับผมเริ่มมาถูกทางแล้ว นะครับผมเริ่มมาถูกทางแล้ว โอ้โห สายปริศนาไอ้ไหลบอกว่า เป็นเพื่อนรักของอีดำ เรียนมาด้วยกัน เรามาวิเคราะห์ว่าเพื่อนรักของอีดำที่เรียนมาด้วยกันเป็นไอ้ช่างศอก แล้วสังเกตไหมทุกวันนี้ไอ้ช่างศอก ช่างศอกกับอีดำรักกันมากเลย ไปไหนไปด้วยกันไม่เคยทิ้งกันมีงานอะไรให้กันให้แบ่งกันทำ แล้ววันที่เกิดเหตุไอ้ช่างศอกอยู่ในเหตุการณ์ ไอ้ช่างศอกบอกว่าทำอยู่ที่อับไม่เห็นเป็นไปไม่ได้ที่ช่างศอกไม่เห็น ถูกต้องไหมพี่ เป็นไปไม่ได้ที่ไอ้ช่างศอกจะไม่เห็นเอาใครเข้ามากดไลค์ครับคุณดูสองร้อยฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมฟันธงเลยนะ ผมบอกเลยว่านั่นมีส่วน มีส่วนที่จะเป็นไอ้ช่างศอก เพราะเป็นผู้ชายเรียนมาด้วยกัน เพราะไอ้ช่างศอกกับอีดำ เรียนมาด้วยกันรุ่นเดียวกัน แต่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ไอ้ไหลมันพูดมันไม่กล้าพูดเพราะมันอยู่ในพื้นที่ มันกลัวผมก็เลยเอามาขยาย ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ผมวิเคราะห์ว่าใช่ คนที่น่าสงสัยที่สุดคือไอ้อีดำกับช่างศอก จำคำผมไว้นะ เวรกรรมละมันมีจริงทุกคนไม่ต้องไปรอชาติหน้าผมคิดแล้วว่าช่วงนี้มันเปลี่ยนประเด็น อีดำเปลี่ยนประเด็น เอฟ ซี สังเกตไหมเมื่อวันนั้นผมเล่นเรื่องไฟช็อตอีดำดิ้น ออกมาขู่จะฟ้องผม เล่นเรื่องไฟช็อตเรื่องเล่นเล่นเรื่องชายเสื้อส้ม วิเคราะห์เรื่องชายเสื้อส้ม ว่าเป็นไอ้ช่างศอกอีดำปี๊ดเลย อีดำออกตัวล้อฟรีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมฟันธงเลยว่าผู้ชายคนนั้นที่โทรมาหาอีดำ นะเจ๊ส้มเช้งเป็นคนรับ ผมคิดว่าเป็นช่างศอกแล้วผมก็รู้ว่าเจ๊ส้มเช้งรู้ว่าเป็นใคร รู้ แต่ส้มเช้งพูดไม่หมดผมคิดว่าเจ๊ส้มเช้งรู้ว่าเป็นใคร ผมเลยมานั่งคิดวิเคราะห์ว่าเนี่ยสิ่งที่เจ๊ส้มเช้งไม่กล้าพูดเพราะอยู่ใกล้เขา กลัวถึงความไม่ปลอดภัย แต่ผมมานั่งวิเคราะห์ได้ว่าไอ้สายที่โทรมานั้นพูดภาษาภูไทยก็คือไอ้ช่างศอก ไอ้ช่างศอกก็พูดภาษาภูไทย เป็นคนในพื้นที่ ดีไหมครับพี่ครับ ดีไหมครับ ผมเริ่มสงสัยแล้วครับแล้วสุดท้ายสิ่งที่ผมสงสัยมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว ผมถามว่าถ้าไอ้คนส่งพระมันเอาเนี่ยต้องเห็น นะ พวกไอ้ช่างศอกนี่แหละ เป็นคนข่มข่มขู่น้องสอ่าน้องสะดุ้ง นะครับ ไอ้ไหลบอกว่ามันรู้อ่ะพี่พี่มนตรีไอ้ไหลบอกว่ามันรู้แต่มันคงไม่กล้าพูดเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ไงพี่ พี่มนตรีต้องเข้าใจมันด้วยนะที่มันไม่พูดเพราะอะไรเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันพูดไม่ได้ เพราะมันอยู่ในพื้นที่เราต้องเซฟความปลอดภัยของมันพี่มนตรี ไอ้ไหลนี่อันตรายนะผมบอกให้นั่งไลฟ์สดทุ่งนาใครมาซุ่มยิงก็ไม่รู้นะ บางค่ำบางคืนมืดจับตัวคนร้ายไม่ได้ จริงไหมครับทุกท่าน นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ วันนี้ ผมแม่งถึงบางอ้อเลย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะวันนี้สิ่งที่ไอ้ไหลพูดเนี่ยว่าเป็นเพื่อนรักผมมองเลยว่าเป็นไอ้ช่างศอกไอ้ช่างศอกก็คือชายเสื้อส้มไม่ต้องไปสนใจใครครับ ไอ้ช่างศอกกับทีมงานคนขี่มอไซค์นั่นนะครับผมบอกเลยผมฝันผมผมมีเซนส์นะว่าใช่ แม่แม่สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผมคิดว่าใช่พี่ นะ นะผมคิดว่าใช่ อ่าเดี๋ยวผมให้ฟังอะไรบางอย่างแป๊บหนึ่ง